สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ ชุดแปลงทาสีนะครับ จำนวน 9 ตัวชุดนะครับ รุ่น THT 8414091 นะครับ ตัวนี้เป็นแปรงทาสีอย่างดีนะครับ ตัวสินค้านะครับจะมีไซส์ 1 นิ้วมาให้ 3 ชิ้นนะครับ ไซส์นิ้วครึ่ง 2 ชิ้น ไซส์ 2 นิ้ว 2 ชิ้น ไซส์ 3 นิ้ว 1 ไซส์ 4 นิ้ว 1 นะครับ นี่นะครับ 4 นิ้ว 3 นิ้ว 2 นิ้ว นิ้วครึ่ง 3 แล้วก็ 1 นิ้ว 3 นะครับ แปรงทาสีตัวนี้เป็นแปรงอย่างดีนะครับ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ